ผมที่ชมแคตตาล็อกและการเลือกซื้อสินค้า OTOP นะฮะ ของจังหวัดยโสธรครับต้องบอกว่าถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับในเก้าอำเภอของจังหวัดยโสธรเพื่อส่งความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2567 นี้ครับรายละเอียดเรื่องนี้สิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานครับ
ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ จังหวัดยโสธรก็มีการนำสินค้าโอท็อปสินค้าซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดยโสธรมาใส่กระเช้าสวยๆแบบนี้ให้ทุกท่านได้นำเป็นของฝากของที่ระลึกในช่วงเทศกาลส่งมอบความสุขในช่วงปีใหม่ค่ะ ที่จังหวัดยโสธรโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธรได้จัดทำแคตตาล็อกกระเช้าของขวัญหรือ gift set จากผลิตภัณฑ์สินค้า Otop Soft Power ทั้ง 9 อำเภอของจังหวัดยโสธรเป็นของแทนใจส่งความรักความห่วงใยในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2567 โดยนางสาวพุทธิมานเชียนพิมายพัฒนาการจังหวัดยโสธรได้นำทีมงานสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธรร่วมกันจัดทำแคตตาล็อกกระเช้าของขวัญสินค้าโอท็อปพร้อมเชิญชวนภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปได้มาอุดหนุนสินค้า Otop Soft Power สินค้าภูมิปัญญาจากท้องถิ่นที่มีความสวยงามและราคาย่อมเยาเป็นของขวัญของที่ระลึกส่งมอบความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่และในทุกๆเทศกาลสนนราคาตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพันเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน
ก็ขอเชิญชวนให้ หน่วยงานราชการข้าราชการภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ประชาชนได้เข้ามาดาวน์โหลดเข้าไปสู่ในระบบคลิกชุมชนนะท่านจะได้ประโยชน์จากองค์ความรู้ตรงนี้มาก แล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิต รวมทั้งจะเรียนรู้แล้วก็ ดูในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดแล้วก็ทั่วประเทศได้เลยนะคะไม่ใช่เฉพาะของจังหวัดยโสธรสินค้าท่านก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อสินค้าไปดูได้ทั่วประเทศได้เลยทั้ง 13 เมนูดูได้ทั่วประเทศไทยอยู่ที่นี่แห่งเดียวแต่ว่าท่านสามารถไปดูได้ทั่วประเทศไทยในทุกเมนูก็เชิญชวนทุกท่านดาวน์โหลดมาแล้วก็มาใช้บริการค่ะอันนี้ก็เป็นบริการที่กรมการพัฒนาชุมชนจะแนะนำแล้วก็จะบริการท่านเป็นบริการดาวน์โหลดแล้วก็ใช้บริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อย่างไรก็ตามสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธรได้มีข้อมูลผู้ประกอบการในการลงทะเบียนโอท็อปมีจำนวนทั้งสิ้น 1,744 ราย มีผลิตภัณฑ์จำนวน 2,912 ผลิตภัณฑ์ และอยู่ในระดับ 3-5 ดาว จำนวนกว่า 200 ผลิตภัณฑ์ โดยมียอดจำหน่ายในปีงบประมาณ 2566 จำนวนกว่า 1,900 ล้านบาทและในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2567 นี้ คาดว่ากระเช้าของขวัญสินค้าโอท็อปของจังหวัดยโสธรจะสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาท สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเลือกชมสินค้าโอท็อปยโสธรผ่านทางเว็บไซต์และ Facebook สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธรและผ่านทางเพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรหรือที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทั้ง 9 อำเภอ หรือสอบถามได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธรหมายเลขโทรศัพท์ 045712664 มาร่วมกันอุดหนุนสินค้าโอท็อปยโสธรเพิ่มรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชน และหมุนเวียนเศรษฐกิจฐานรากในจังหวัดยโสธรต่อไป กฤษดาสอนอินและพันธมิตรแสนสุขถ่ายภาพ นรีรัตน์เจริญสิริรัตนา สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธร รายงาน